ถูกต้องวันนี้จะมาร้องเพลง เพลง เพลง จัดว่าเลิศนะคะ ตุ่มใส่น้ำเย่ และเพลงตุ่มใส่น้ำนี้ก็มีท่าด้วยนะคะน้องๆเดี๋ยวพี่จะเต้นให้น้องๆดูน้องๆเต้นตามพี่เลยก็ได้นะคะเดี๋ยวพี่จะเต้นให้ดูรอบแรกก่อนนะคะน้องเต้นตามพี่เลยนะคะเข้าใจไหมคะ เอหรือ
อ๋อ
โอเค ใครเอคะ
ไปค่ะ
ไปเดินชนกกไม้ค่ะ นะคะ นะคะ สามพอไหมคะพอไหมคะนักอาจารย์น้องตีคะ3 4ตุ่มใส่น้ำใส่น้ำให้เต็มตุ่มเฮตุ่มใส่น้ำใส่น้ำให้เต็มตุ่มแล้วเราจะชื่นใจแล้วเราจะชื่นใจไปตุ่มตุ่มตุ่มโป๊ะโป๊ะโป๊ะตุ่มมีตุ่มไปตุ่มเด้งซ้ายเด้งขวาเด้งหน้าเด้งหลังเด้งซ้ายเด้งขวาเด้งหน้าเด้งหลังหมุนพร้อมพร้อมกันตุ้ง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  เป็นไงคะ step นี้ได้ไหมคะ
พอได้ค่ะ
เพื่อไม่ให้เป็นการฟุกนะคะอีกหนึ่งรอบนะคะพร้อมไหมคะ
พร้อม
3 4ไปตุ่มใส่น้ำ ใส่น้ำให้เต็มตุ่มตุ่มใส่น้ำใส่น้ำให้เต็มตุ่มแล้วเราจะชื่นใจแล้วเราจะชื่นใจไป ตุ่ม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 มีตุ่มไปตุ่มเด้งซ้ายเด้งขวาเด้งหน้าเด้งหลังเด้งซ้ายเด้งขวาเด้งหน้าเด้งหลังเด้งพร้อมพร้อมกัน เอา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  พี่รู้สึกว่าพี่สนุกอยู่คนเดียวลดเลยนะ จริงๆนะคะ นอกจากเพลงตุ่มใส่น้ำแล้วยังมีอีกเพลง
ค่ะเพลง
เพลง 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 เมาคีล่าสัตว์ น้องๆเคยฟังกันไหมคะเมาคีล่าสัตว์
ค่ะ
และเมาคีล่าสัตว์ก็จะมีท่าเต้นอีกนะคะน้อง
พี่เดี๋ยวพี่ครับเมาคีคืออะไรครับ
ๆเมาคี เมาคีเหมือนคีเมาค่ะ
อ๋อเป็นขี้เมาในป่าครับ
เป็นขี้เมาไปล่าสัตว์ค่ะ
เมาคีหนูรู้
ค่ะ
อะไรคะ ไปเคยฟังเพลง แม่คอยขอเงินแน่ ขอเงินอย่างแน่ นักร้องที่ชื่อเต้อะเหมือนเลยเมาคี
เป็นเมาคีเลยคนนั้นโอ้โห
คิงคองไง
เอาพี่ก็อยากหัวน้ำเนาะ
ค่ะรุ่นพี่
รุ่นพี่คะ ดูตามนะคะมีท่าเต้นเหมือนกัน step แรกเต้นตามพี่ไปก่อนแล้วดูท่าเต้นด้วยนะคะโอเค เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์พาแชค่ะพาแชค่ะทนกล้างมันออกมาให้หมดทนกล้างมันออกมาให้หมดมันค่ะวัวมันค่ะควาย เป็นไงยากไหมคะน้องๆท่าน
ยาก เมาคีไม่ใช่แบบนี้เหรอคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพวกมึงอ่ะ
ยังไงฮะ
อ้าว
เมื่อกี้ไงฮะ
เดี๋ยว
เฮ้ยน้องๆพี่ฟังนะเว้ยพี่สั่งเขา
นี่เหรอน้องปีหนึ่งเฮ้ยนี่ปลากระเบนน้ำเค็มเลยเนี่ย หน้าตาเหมือนปลากระเบนน้ำเค็มมาก
เดี๋ยวนะกูถามพวกมึงหน่อยสิ
ไอหัวล้านนี่ไม่รู้เป็นใคร
กูถามอะไรหน่อยได้ไหมพวกมึงเป็นรุ่นพี่หรือเป็นขี้เหล้า
เฮ้ยมันพวกนี้มันเฟี้ยวว่ะ
เธอว่าไหม ไอที่เดินมา
เฮ้ยพี่จะบอกให้นะเว้ยการที่เข้ามาเป็นนิสิตของมหาลัยเนี่ย
คุยกันดิ
ฟังรุ่นพี่หน่อยดิวะ
นี่พวกน้องอยากจะลองของเหรอ อยากลองของเหรอ
พี่อย่าไปทำมันอีปลากระเบนน้ำจืด
มึงคนรุ่นเดียวกัน
อ๋อเหรอ
มึงกับปลาเค็งอ่ะ
อย่าไปทำมันเลย
นี่น้องขนาดน้องเป็นรุ่นน้องน้องยัง ว่ารุ่นพี่ขนาดนี้น้องกล้าชี้หน้าเขาได้ไง
ขอโทษค่ะพอดีว่าเพื่อนหนูหมอใหญ่
หงอใหญ่คืออะไร
ยืนดีๆเมื่อกี้พี่แอบเห็นน้องๆพี่สันทนาการเขาพาร้องเขาพาเต้น น้องๆไม่สนใจเลยเมื่อกี้อะ
ใช่
คุยกับมันดีวะ
เดี๋ยวผมถามพี่ก่อนได้ไหมครับอ่ะเมื่อกี้เขาเต้นเพลงอะไร
พูดแล้วก็ข่มขืนแม่งเลยไป คนละคนเลยไป
เดี๋ยวปล่อยมันมาสิว่ามันจะข่มขืนใครปล่อยมาสิ
กูคนนี้ที่หนึ่งนี่กูคนนี้นี่เอ้า
ไปพอแล้วพอแล้ว
เฮ้ยไอ้บ้า
พอแล้ว
เฮ้ยน้องคนนี้ไม่มันสนใจไอ้ เบสเพื่อนเราเป็นพิเศษว่ะ
คนไหนวะ
นี่ไอ้น่ะสายนนท์น่ะ สายแดน
สายตาไม่ค่อยดี
สายไม่ดี
เฮ้ยมึงดูดีแล้วหรือยังวะมันสนใจไอ้เบสจริงๆเหรอ
สองคนที่มันร้องด่าเรา
อยากรู้ไอ้
ไม่ชอบขี้หน้ามากเลย
บังกล้องเพื่อน มึงจะพูดว่าอีสายแนนสนใจไอ้เบสเหรอวะ ไอ้นี่มันต้องเรียนซ้ำชั้นหน้ามันแก่มาก มึงเป็นเด็กปีหนึ่งอยากเฟี้ยวไอ้สัตว์เอ้ย
สายแนนเธอมีคนในใจอยู่หรือเปล่าอ่ะ
ไปทางจังหวัดไปดิเพื่อน ฮะ ไปมาดิ
เฮ้ย
เป็นจังหวัดได้บ้าง
ลองเข้าไปพูดสิว่ามันชอบมึงจริงหรือเปล่า
น้องสาว
พี่คนนี้น่ารักหนูไม่กล้าคุยกับ
อะไร
ไม่กล้าคุยกับเขา
เราต้องมีคำคมให้เพื่อน
เอายังไง
น้องอย่ายิ้มแบบนี้ พี่จะบอกเลยนะ ถ้าไม่อยากเจ็บจิ้มอย่ายิ้มให้พี่
อะไร
ข่มขืน
ให้ตอบกลับมาดิตอบกลับมาดิ
ตอบกลับไปเหรอ อะไรนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
โอเค5 4 3 2 1 action
เจ๊สาย ผมให้เจ๊สาย
มาได้แล้วได้แล้ว ถ้าไม่อยากเจ็บจู อย่ายิ้มให้หนู
ก็บอกจอ
นี่มันลงสระอูอยู่
โอเค
เฮ้ยพ่อ เฮ้ยน้องๆพวกนี้มันรู้หรือเปล่าว่าเราเป็นรุ่นพี่
มันรู้อยู่แล้ว
เล่นลิ้นด้วยพวกเนี้ย
นั่นกับรุ่นพี่นี่แหละน้องๆพวกเนี้ย
มันคิดว่าพวกเราเป็นขี้เหล้ามาตอนเนี้ย
มันคิดว่านี้เหมือน
มันกูมันตรงไหนวะ
นักเลงชิบหายพวกนี้อะไรวะ
มึงปากเลย อีตี
เฮ้ย นี่เสียงรุ่นพี่เหรอวะ เรียนคณะอะไรเนี่ย นิเทศศาสตร์ ทำไมถึงอะไรทำอะไรโดนดานให้คิดถึงนิเทศศาสตร์
สู้เป็นอย่างสูง
เอาก็การแสดง
ไปจริงแล้ว
ชอบจริงเหรอ
น้องหมอบ
ชอบอ่ะก็อยากได้แบบนี้อ่ะอยากได้แบบนี้
อยากได้หูดังหูเปิดมาใส่เนี่ย
เบสมันชอบเองจริงว่ะ
พี่ก็อยากจะบอกเลยว่า พี่ก็โสดมานานแล้วของขาดมานานด้วย
พร้อมค่ะ
เป้าหมายมีไว้พุ่งชน
เจ็บจิ้มเจ็บจิ้ม เก็บจิ้มไว้ยิ้มกับคนที่ใช่
อะไร
มาเรื่อยๆค่ะคำคม
เวลาที่เธอยิ้ม
ชอบแบบนี้ชอบแบบนี้จะเอาแบบนี้จะเอาแบบนี้
เก็บยิ้มเก็บยิ้มมาเลยยิ้มให้คนที่ใช่แล้วก็เก็บไป
น้อง
น้อง เพื่อนเราเมื่อกี้ไม่ใช่เพื่อนเรานะเนี่ย
เพื่อนเรา
อย่าเพิ่งนะคะ
เฮ้ยไอ้เต้มันพูดเหมือนเดิมเลยนะเต้
ไอ้เพื่อนของเราเนี่ยพูดไปสิ
ยังคุยได้
พี่ครับรุ่นพี่ครับ คือรุ่นพี่ใส่ขนตามาด้วยเหรอครับ
แต่งหน้าเป็นเพื่อนเมีย
ใส่ขนตา
แต่งหน้าเป็นเพื่อนเมีย
เดี๋ยวโดนซ้อม
ไปแล้ว
สู้ให้เพื่อนเรียน
<laughs>
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เด้อ เอาใหม่นะคะ ทุกคนนะคะ เอาใหม่นะคะ อ่ะพี่นะคะวันนี้พี่จะมาบอกสายรหัสของน้องๆกัน
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ พี่ มึงมาผิดคิวพี่มึงมาผิดคิว
เดี๋ยวน้องคนนี้มาเนี่ยเพื่อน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 
เฮ้ย
น้องคนนี้มันชอบด้วยว่ะ คนนี้อ่ะ
มันชอบกันตอนเนี้ย
หาไม่สิ
ให้เขาชอบก่อนพี่
ให้หนูร้องเพลงเดี๋ยวก่อนนะพี่นะ
อย่าบอกนะว่าไอ้จะร้องเพลงจีบพี่วะน้อง ได้ข่าวว่าไอ้เพิ่งซ้อมเมื่อวานเองนะเพลงนี้
พี่ขอเปลี่ยนไมค์หน่อยค่ะ หนูชอบไมค์พี่มากเลย เวลาที่เธอยิ้มฉันสดใส โลกทั้งใบกลายเป็นสีชมพู เพียงแค่เธอยิ้มมาใจมันสั่นยังไงไม่รู้ทุกอย่างกลายเป็นสีชมพู ทันใด เธอโอ้เธอ ทำไมใจฉันไหวหวั่น เวลาที่ได้ใกล้กัน
เราไม่ต้องสนใจมัน
ฉันแทบจะวาย เพียงแค่เธอสบตาใจฉันจะ รู้ไหมฉันจะลา แล้วชอบแบบนี้ชอบที่เป็นแบบนี้ชอบแบบนี้ชอบรอยยิ้มแบบนี้ก็ชอบคนนี้ โอ้ จะเอาแบบนี้จะเอาที่เป็นแบบนี้จะเอาแบบนี้จะเอารอยยิ้มแบบนี้จะเอาคนนี้ Oh baby ชอบคนแบบเธอ
เอาเพลงนี้มันมีแรปด้วยใช่ไหม
เอาพี่ไปเก็บก่อนได้ไหมอ่ะ
ขอไปเริ่มไมค์ตัวนี้หน่อยครับ เดี๋ยวพี่แรปเองน้อง
พี่แรปได้เหรอ
แรปได้ลิ้นเร็วมาก เพราะว่าเธอสดใสไม่เหมือนใครที่ผ่านมาจริงๆล้านคนก็ไม่มีใครที่จะตาก็อยากจะบอกกับเธอให้รู้เอาไว้ว่าเธอรักที่สุดและรักมันหนึ่งในคนสุดท้ายก็เดินขวาซ้ายขวายิ้มเข้ามาก็หยุดหัวใจไม่หยุด โย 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 รู้คือฉันรักเธอ
แบบนี้ชอบที่เป็นแบบนี้ชอบแบบนี้ชอบรอยยิ้มแบบนี้ ชอบคนนี้ จะเอาแบบนี้จะเอาที่เป็นแบบนี้จะเอาแบบนี้จะเอารอยยิ้มแบบนี้จะเอาคนนี้
มันจะตกลง
ชอบที่เป็นแบบนี้ชอบแบบนี้ชอบรอยยิ้มแบบนี้ก็ชอบคนนี้ จะเอาแบบนี้จะเอาที่เป็นแบบนี้จะเอา รอยยิ้มแบบนี้จะเอาคนนี้ ชอบที่เป็นแบบเธอ
พอกลับที่ไปดิเฮ้ย ไอ้น้องคนนี้ไม่เคารพรุ่นพี่เลยว่ะ ฮะวันนี้ดิ เสื้อใส่
แนนมานี่ใส่แนน
เสื้อใส่ดี
อะไร
ปีหนึ่งอ่ะ
แล้วทำไมรุ่นพี่เขายังใส่ได้ครับ
อันนี้เขารุ่นพี่ครับ
ก็ผมก็เป็นรุ่นน้องไงครับ
คุณรุ่นน้องคุณต้องทำตาม
เฮ้ย เฮ้ย
รุ่นพี่แม่ยังมาสอน
ตีเพื่อนกูเหรอคะ ตีเพื่อนกูมึงเป็นอะไรฮะกูไม่มีขานะวันเนี้ยน่ะ
น้องครับมาเข้าแถวดีๆครับ อย่าให้ผู้พี่ต้องลงมือ
พูดดีๆแบบนี้เขาเป็นเนี่ย
ครับ
ไม่ได้พูดตั้งแต่ทีแรก
มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ
เข้าแถวครับน้องๆเข้าแถวเข้าแถวครับ
ครั้งนี้ถึงคิวพี่แล้วจริงๆใช่ไหมคะโอเคนะคะถึงแล้วนะคะ น้องๆอยากรู้จักพี่รหัสกันไหมคะ
อยากรู้ค่ะ
อยากรู้ค่ะ
ถ้าน้องๆอยากรู้แล้ววันนี้พี่ก็จะมาบอกนะคะว่าน้องๆนะคะจะได้พี่รหัสคนไหนนะคะเริ่มจาก น้องปายก่อนเลยแล้วกัน
ครับพี่
น้องปายนะคะน้องปายยกมือค่ะ
ยืนตรงยืนตรงด้วยคุยกับพี่
ยืนตรงค่ะยืนตรงค่ะเอาเพิ่มนะคะ โอ้
ให้เด็กมันห้าวไอ้เนี่ย
อย่าเพิ่งทะเลาะวิวาทกันนะคะ อย่าเพิ่งทะเลาะวิวาทกันนะคะ
ทำไมไม่ใส่กางเกงครับพี่
เกงโคตรจับเลย
พี่เกงหลวมเคยใส่ตอนอ้วน
ใครเอาคิงคองมาปล่อยไว้
นะคะ น้องปายนะคะพี่รหัสของน้องปายนั้นก็คือ
ครับ เฮ้ย
คือ
คือ
ใครเนี่ยจะไปได้ใครเนี่ย
จะได้ใครเนี่ย
เต้ตะคูตา
เขาไม่มีระเบียบ
แล้วก็คือพี่นุ๊กค่ะเย้
ใส่เลย
ทุกคนปรบมือนะคะ
ใส่เว้ย
ฉันขอเป็นใครก็ได้ที่ไม่ใช่ไอ้ฟันเหยินนั่นน่ะ ปากโบน่ะ
ไม่ชอบเหรอไม่ต้องสเปคเหรอ
ชอบข้อกับมิน
และคนต่อไปที่พี่จะบอกนะคะน้องออมแอมค่ะ
อ๋อค่ะ
ยกมือค่ะน้องออมแอมแล้วเดินมาข้างหน้านะคะ กรี๊ดดังๆค่ะ นะคะ และพี่รหัสของน้องออมแอมนะก็คือ
อย่าบอกนะว่าที่งมหอยอยู่ตรงนั้น
ใครวะ
พี่แกปเปอร์ค่ะ
บอกเลยอะทำ
นะคะจะดู หลังจากนี้นะคะพี่รหัสก็ต้องดูแลน้องรหัสนะคะและน้องรหัสก็เป็นน้องที่ดีของพี่รหัสด้วยนะคะส่วนคนอื่นๆนะคะพี่จะติดไว้บอร์ดหลังอาคารนะคะสามารถไปดูกันได้เลยนะคะ ดีใจค่ะทุกคน
แล้วเจอกันน้องๆ
เย้ดีใจค่ะเย้
ไป
ไป
แล้วได้พี่รหัสคนไหนเนี่ย
เฮ้ยเพื่อน กูคงขอกลับกับไอ้สัตว์แล้วกูต้องไปดื่มเหล้าไอ้เหี้ยแม่งเหี้ย
สภาพมึงไม่น่าถึงปีสี่
ทำไมวะ
เข็มขัดรัดขามึงตายเลย ไป